ที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟน คันอ้ายฮักน้องจะให้หอม คันอ้ายหอมน้องจะให้กอด คันอ้ายกอดน้องคงจะบอกว่าฮักอ้ายนั้นตลอดเวลา น้องคนนี้ยังบ่มีไผ อยากให้อ้ายมาเคียงข้างกาย Ganas, kau bawa dia sudah biar kau puas.
Tarik, Des. Semongko.
Mantap.
Jujur sa su bilang kalau ada yang gatal-gatal sa, ada yang mati gila sa, ada yang
It's too cold for you here and now, so let me hold both your hands in the holes of my sweater.
ทันจิโร่ เนซึโกะจังพามาด้วยจะดีเหรอ ถ้าให้อยู่ที่ศูนย์ใหญ่ของหน่วยพิฆาตอสูรอาจจะปลอดภัยกว่าก็ได้นะ
นี่แหละดีแล้ว ฉันกับเนซึโกะนะ พวกเราจะอยู่ด้วยกันเสมอ พวกเราจะไม่แยกจากกันอีกแล้ว
<laughs> เร็วชะมัดเลย
จะต้องช่วยให้ได้ พี่จะต้องช่วยเธอให้ได้เลย คิบุสึจิมุซัน ฉันจะไม่ปล่อยให้แกรอดไปได้ ไม่ว่าแกจะหนีไปไหนก็ตาม พวกเราจะไปด้วยกันครับ เราจะไม่แยกจากกันเด็ดขาด สายสัมพันธ์ของฉันกับเนซึโกะนะ จะไม่มีใครตัดมันขาดได้ เนซึโกะ พี่จะต้อง
อะไรเอ่ยทางก่อนเสียบ
แว่นตา
อะไรเอ่ยเข้าไปมีเสียงออกมาก็มีเสียง ยิ่งเข้าไปลึกยิ่งมีน้ำ
เซเว่นอีเลฟเว่น
อะไรเอ่ยยิ่งใหญ่ยิ่งคนเยอะ
รถบรรทุก
หมาอะไรผอมผอม
หมาไม่แดก
กาอะไรมีห้าเสียงครับ
กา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 
ทำไมนกจึงบินมาประเทศไทยจากทางทิศใต้
มันขี้เกียจเดินครับ
จระเข้หางขาดแล้วจะเป็นอะไร
เป็นแผลครับ
พยาบาลกลัวอะไรมากที่สุด
กลัวหมอฟัน
ทำไมชีวิตของคนเรานั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าแปรงเก่าใช้มานานแล้วครับ
และถ้าไฟไหม้วัดตอน 11 โมงพระจะร้องเพลงอะไร
ไม่ต้องห่วงฉัน
อะไรทำไม
เหล็ก พลาสติก สายไฟฟ้า
น้ำอะไรที่โลกไม่ต้องการ
น้ำหน้าอย่างมึงไง
เฮ้ย อีดอก เห็ดอะไรอยู่ในวัง
เห็ดอลิซาบี
ภัยธรรมชาติที่เกิดจากลมเรียกว่าอะไร
วาตภัย
น้ำเรียกว่าอะไร
อุทกภัย
แล้วไฟไหม้ต้องเรียกอะไร
เรียกรถดับเพลิงสิครับ
ประเทศอะไรมีนาอยู่กลางประเทศ
不幸にならないでくれ。知らないところで消えていかないで。どうやっても僕の手はあなたの涙を拭えない。不幸にならないでくれ。知らないところで傷つかないで。どうやっても僕の手はあなたの手を握ってあげられない。不幸にならないでくれ。僕の大切な人たち、あなた方大。ที่ว่ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอ้ายฮักน้องจะให้หอมคันอ้ายหอมน้องจะให้กอดคันอ้ายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอ้ายนั้นตลอดเวลาน้องคนนี้